สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาทงหน้าเนาะค่ะเนาะ มาทงหน้ามาหัวมาสวนเบิ่งเพิ่น ก่ออิฐก่อกำแพงเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสิมาตามเซียนไชยาให้ค่ะท่านผู้ชม เซียนไชยากำลังกินข้าว มื้อนี้ฆ่าเป็ดสองตัว สองตัว ลาบออกมาทงหน้าตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวหนึ่งไว้ถ้าย่างมื้อแลง ค่ะ เป็นจังไดคะหัว สร้างคมนะคะเนาะ ช่องละพันค่ะท่านผู้ชม ช่องละพัน โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดก้อนค่ะท่านผู้ชม ที่มันต่ำเนาะค่ะเนาะตรงที่นี่มันสูงอยู่ตรงร่องมันเป็นร่องเข้าเจ้าก็คูนดินทั้งเฮาก็คูนดินแต่ว่าตรงกลางบ่ได้คูนนะย่านมันล้ำไปของเพิ่นเพิ่นก็ย่านล้ำมาของเฮา ก็เลยเป็นร่องกลางซะ ที่นี่ถมที่ยังก็เป็นจั่งซี้ล่ะ สิปิดอยู่บ่หรือให้มันเป็นร่องน้ำ น่าจะให้มันเป็นร่องน้ำเลยเนาะ มันสิบ่ได้ท่วม เนาะค่ะ สิเป็นจั่งใดสิหรือสิใส่ดินถมบ่ ก็ไผ่ปลูกปีกายนี่เดะนี่ค่ะ เนาะ ต้นยางก็ปลูกปี ก่อนนี่ ปีครึ่งแล้วค่ะ ยางนา ลงเชื้อเห็ดไว้เรียบร้อย ระยะบ่ถี่นะนี่ บ่ห่างนะพอดีนะคิดว่านะ บางช่วงก็ห่าง2 เมตร3 เมตร นะคะ เห็นเขาเจ้า2 เมตรคูณ2 เมตรปลูกนะ เห็นบ่าวข้าวปุ้นปลูกเป็นแถวที่จัด อันนี้บ่ถี่เดะนี่3-4 เมตร5 เมตร6 เมตรก็มีเนาะ นะคะ เพิ่นว่ากันมัน ห่มหลายมันสิบ่เกิดเห็ดต้องให้แดดร่ำไร ค่ะแต่ว่าสิหามาเสริมอยู่ เพิ่นกำลังหาข้าวกินสร้างคม จัดครีมจัดโปรเด้อค่ะครีมจัดโปรลดราคาอยู่ที่ 2,100 บาทจากราคา 1,200จัดโปรลดราคาโตลมหนาว ไผสิเอากระทักมาพามาเลาะเพิ่น <coughs> จ้ามเพิ่นกินข้าวเห็นเพิ่นได้เลข เอ้า กล้วยบ่แก่เพิ่นก็ตัดมาเซียนไชยานี่ โอ้ยเนาะคุณผู้ชม ตัดถิ่มตัดทุม โอ้ย มากินข้าว กินข้าวกับลาบ นี่ได้ผักเด้อ ผักหูเสียกินกับลาบแซ่บเด้อนี่ เดี๋ยวสิไปเก็บผักลืมผัวมาให้
ไม่ครับมา
ผักไผ่ก็มี กินโลดแบบกินแบบลูกทุ่งบ้านนอก ลาบเป็ด
ของแท้
ของแท้ติ
ขยิบไปคุณจันทร์
เดี๋ยวผมมาน้ำกันนี่นะกว้างว่าซั่น
ผักลืมผัวพันนะ หน้าฝนมันก็งามงาม หอม ต้นตูมค่ะ ใบตูม หน้าฝนใส่ปุ๋ยมันเนี่ยสิงามในหน้าแล้งเนาะ ค่ะ มาบัดนี้ค่ะมาบัดนี้
คือผักกระถินเนี่ย
นี่ผักลืมผัว
ผักอิหยังคือผักกระถิน
แล้วก็เสียน้ำ
ใบมะ
จะหามาบุกเบิดแล้ว มันนาครับ ดึงขึ้นเบิด
มึงลาบเป็ด อัน
เผาไฟขึ้นเบิด
สายฟ้าเป็นคนลาบ จ้ะ ฝีมือสายฟ้า
เจ้าก็ได้
ตัวได้เลขนะกินข้าวอิ่มแล้วไปนั่งเฉยไว้ญี่ปุ่น แต่ตัวได้เลข
เลขหนึ่งฮอดเลขศูนย์นั่นน่ะ
เฮ้ย มาเว้านักเลงนี่มื้อนี้กินอิ่มแล้วลาบเป็ดเฮาก็กินล่ะ
อย่าผิดกันนิดดิ
สิมาเว้า
โอ้ยบ่ได้เว้านักเลงดอกเป็ดกูก็ซื้อ
กำลังเก่งกำลังเก่ง
คือเก่า
ได้แล้ว มื้อวานบอกลูกชายเพิ่นอยู่ ลูกชายเพิ่นบ่ลงคลิป
ไม่มันลงเนาะ มึงจะลงเด้อหำมันลงดอกว่า มึงอยากซื้อมึงก็ซื้อ
ตัวใดล่ะ
อ้าว กูยังสิบอกอยู่นี่ล่ะเว้าดูหลาย สาม
เออ สาม
3 3 9 3 4 12 3 6 18 3 6 8นั่นน่ะ
368
เออก็แค่นี้ต่อ
อืม
มื้อวานคือว่าบ่แม่นสาม
มากน้ำอยู่
เอาเลขหลักร้อยมันสิมีอยู่สามตัวมันมี968 368แล้วก็568
อ๋อ3 9 3 5 6 8 935มื้อวานได้ยินเก้าอัน
แล้วแต่ผู้มักนี่มันสิมีอยู่สามตัวเลขหลักร้อยยังบอกสู่ฟังอยู่มื้อเช้านี่
968 68หรือ86 6
เออซื้อไว้แล้วมื้อเช้านี่ย่านมันลืมซื้อน้ำบักโจไว้แล้ว
บ่ 68 บ่
<laughs> ป้องกันนะ ป้องกัน
ข้อยก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
พ่อบักโจอยู่เฮือนยายแปรพอดี
68 มื้อวานเพิ่นบอก9 968 86หรือ68
68ก็กลับนำก็ได้เรียกตัวเดียวนึงเนาะ
968มื้อวานเพิ่นบอกนะ แล้วก็368 568 3ชุด3ตัว เนาะ เลขล่างเด้บัดนี้
ก็ให้กลับนำเด้อ บน
กลับพร้อม
บวกล่างนำมาถือว่าบ่บอก เลขล่างกับ97กับ79 บนบวกล่างนำมาละแต่ว่าเป็นเลขล่าง
9779
สิมันจะมาทราบคนนี้นี่ถือบ่ขึ้นบ่ลงเด้
ถือว่าบนบ่ล่างดิ
บ่ล่างบ่ขึ้นว่าล่างก็จังล่างเด้บ่บนเด้
ถือคุปี
ก็มีแค่นี้ล่ะ
ซื้อมันเป็น
เออก็มีคู่ กับคู่กับสองคู่แค่นี้แหล้วเลข คันกลับนำก็เป็นสี่คู่
6886
เออ97กับ79ก็แค่นี้ตัว
9779ล่าง
เออ
แต่ก็ซื้อบนล่างไว้นำล่ะสองคู่หนึ่ง
มีเท่านี้ล่ะ
ป๊าดนกเฮียนนั่นเขาเจ้าเฮ็ดหยังพุ่น
บุญเฮียนค่ะ
เออ บุญเฮียนบ่
จ้ะ
เออผู้ใดว่าแต่งงานว่าซั่น
เอาไปพัน
สิแต่งงานกับผู้ใดกับฝรั่งว่าซั่น
บ่ไปได้ลูกเขยฝรั่งเด้
เสียงตึ มๆบ้านหลังพูนค่ะท่านผู้ชม เนาะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสั่งดินเขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้าสิมาส่งดินนี่มื้อนี้ ว่าสิมาส่งพร้อมมาส่งล่ะ
เขามาสิเดียวรถเดี๋ยวจอดไปพุ่น
เออ
มาถึงรถออกบ่ได้เด้
บ่มีผู้ตัดต้นกล้วยออกให้ เทเข้ามาไว้นี่เลย
มันบ่ยากดอก ให้รถไถเขาต่ำเขามารถทั้งต้นกล้วยนั่น
รถไถมันบ่มาก่อนนี่แล้วล่ะ
มันมาก่อนแล้วเนาะมันบ่มาจังใดมันสิเอาอยู่ดินอยู่
เจ้าดินบนรถมาอยู่ใส่
จักลงเอาไปพันไว้ใส่บ่
เออ รถไถแล้วอยู่ดินเขามาโลด
อ๋อเอาลงพุ่น เอาลงพุ่นติ
ตัวนั้นลงดินซะก่อนตัวนี้เขาจังยกเอา
อ๋อเออๆ โอเคโอเค
ตัวนี้ ตัวนั้นรถไถอยู่เข้าไปโลด
เอาท่านผู้ชมเพิ่นสิปรับ location ใหม่เอาดินให้มันสูงเพียงพี่
แล้วเขาก็รถไถอยู่ให้คือเก่าแหละทั้งนี้
เพียงพี่ ต้นกล้วยนี่ก็เอาออกต้นทั้งหน้าก็มันเต็มมันก็สิเป็นเดินงามดิบัดนี้ อ๋อ
ไปลงเอาไปพันไว้ใส่น้อ
รวยๆเฮงๆไปนำกันกับเซียนไชยาค่ะ
ได้เลขเฮ็ดเลขซื่อๆเนาะ
คันบ่ถูกอย่าว่ากันเด้อว่าซั่น
มันบ่ถือจะว่ากันเด้อ
ก็เพิ่นสิให้นี่ล่ะก็เพิ่นสิบ่อยากให้ก็ญ้อนนี่ล่ะย้านคนว่าคันบ่ถูกว่าให้เพิ่น เพิ่นเลยบ่อยากลง ถูกบ่ถูกก็ลงโลดเป็นหยังงวดมันถูกมันก็สิมีงวดบ่ถูกก็บ่มีลางเที่ยก็เคยถูกตั้งหลายงวดซ้อนตัว เนาะ เดี๋ยวเขียนให้ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนี่เด้อนี่เด้อเลขเซียนไชยา968 368 568 6886ข้างล่าง7997ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ รวยๆถูกหวยเป็นน้ำกัน สั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092889กลับน้ำอยู่ข่อยก็เขียนให้เพิ่นกลับอยู่
บอกกลับนำในตัวน่ะ บอกเขาเจ้าว่ากลับนำมันเลขมันเป็นแน่นอนเลย
บนล่างน้ำแล้วก็จะดี เพราะว่าเลขเพิ่นล่างชอบออกบนบนชอบออกล่างงวดว่างหันเด้ฮะ 88988เพิ่นให้นั่นน่ะกับ 868 878แหมพลาดแต้มเดียวคือ898
อืม โอ้ อืม แม่น
ว่าดังฮอดกลุ่มใหญ่พุ่นเด้อเห็นเขาเจ้าแชร์ลงกลุ่มใหญ่แหม
ลูกสาวอันบ่ไปโรงเรียนได้แต่มื้อนี่
เป็นหยัง
ลูกสาวอันแป้งไหม
เป็นหยัง
แข่ง
ผู้จับไปเปลี่ยนกีเล่นกีฬาเพิ่นเมื่อย
โอ้มันเมื่อยอีหล่าเมื่อย
<laughs> เพิ่นบ่อยากลุก
ซากออกไปเนาะ
เออ
ซากออกไปเล่นกีฬามันก็เจ็บเพียงตัว บ่ได้ฝึก
แม่น
บ่ได้ฝึกได้แล่นได้หยัง หมู่เขาก็ลาเบิด สมน้ำหน้าเพิ่นบ่อยากไปย่างดำเมเยออิหยังนำเขาหลาย แล้วก็แผนกกีฬาน่ะ
แม่น
เอารวยๆค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ขนาดอยู่พี่ยังได้ยินเสียงตึมๆอยู่นี่
ม่วน
เขาเจ้าเอาบุญบ้านขึ้น
ขึ้นบ้านใหม่จ้ะ
อ๋อบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่แม่นบ่ บ่ทันไปเบิ่งเอาเพิ่นสิเฮ็ดขึ้นอีกบ่นั่น เสาซักล้างนั่น
แม่นอีกหลังหนึ่งค่ะ
หรือสิเฮ็ดโกดังบ่ โอ
เฮียนฝรั่ง
้ ที่เหมาะเลยเนาะ
ค่ะ
400,000เนาะเพิ่นมาขายให้
แม่น
บัดนี้เฮาซื้อแล้วมันสิบ่เป็นประโยชน์เพราะว่าเฮาบ่เฮ็ดกิจการอิหยัง ของเพิ่นเฮ็ดกิจการแล้วบัดนี้เพิ่นก็ต่อเรือนลูกเรือนหลานออกไปเพิ่นมาอยู่พี้เลยแม่นบ่ มันบงเพิ่นสิบ่อยู่เลยแม่นบ่
จ้ะ บ่
มันในบ้านมันก็บ่เหมาะเนาะ
มันมาหมอแหมแจ้
แต่สมัยหน้านี่ก็ คันมันน้ำดีลูกหลานก็สิบ่ออกมาอยู่พี้บ่แต่ว่า อยู่ในบ้านมันปลอดภัยมันอุ่นใจกว่าเนาะ
ค่ะแต่โอ้แต่ว่าก็มีความสุขแบบบ้านๆเฮาล่ะเจ้
แม่นอยู่บ้านๆอันนี้เฮามันคน
บ่ได้เห็นบ้านได้ผ่าน20มื้อได้แต่น
หือ
ถ้าหนูสิลดความอ้วนมาสั่นอีป่า แอวสิก็จับกอดไหม
ป๊าดป่าแอวมันน้อยน้อย
เขาหุ่นดี
แอวเขา <laughs> มือสิหุ่มได้จังซี่แหมแอว
เจ้เขาหุ่นดี
เบิ่งมื้อเช้านี่ว้ายลูกสาวก็เคยเป็นจังซี่
หุ่น แอวน้อยน้อยแอวไอ้ป่าเอ้า
เขารักษาหุ่นเขาบ่คือเฮามันอ้วน
ตอนอยู่ป.5 นั่นนะผู้บักใหญ่หนึ่ง
คุณทงหน้าเย็นเว้ย
เอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกันเด้องวดนี้เด้อ
แอวกิ้ว
เซียนไชยาก็ขอให้เข้า3ตัวแตกนะคะ
ปานยังกินลูกไว้ลูกสาว
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ